เธออย่าผึ่งชวนคุย
โอ้
โอ้
โอ้ย
ยเนาะ
เฮ็ดคลิปอยู่
จ้า
เธอก็ได้เนาะ
หาเอางัวเขาคอกขาไป
เออ
ฉันก็อยากสวยแล้วเธอเนาะฉันอยากแข่งกับพวกเธอเนาะว่าเป็นยังไง
เธออยากเสนอหน้าเด้
โอ้ยอย่าพึ่งชวนคุย โอ้ยเธอ้
โอ ย
ก็ยังว่าเฮ็ด โอ้ย
ส่งน้ำหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาค่ะพี่น้องคะมือนี่ผ้ามาทงหน้าค่ะพี่น้องคะน้องสาข้างหลังฝนเด็กหน่อยพากันเล่นน้ำ
เด็กหน่อยกำลังเดินตาม
จ้ามือนี้น้องแพทมาเล่นน้ำจ้าก็เลยว่าโอ๊ย มาเฮามากินบักหอยได้หอยมาใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องคุณนะ
เก็บมาจากในสาข้างหลังนี่แหละเนาะ
อ่า บักหลายเลยค่ะพี่น้องคะ หอยปังจิ้มซีฟู้ด แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง
ลุยค่ะ
เธอแบ่งไว้ฉันเด้อ
วู้เยง
ไปไปไล่ง่วงกันไป
ใส่ มาโซ่ตัวนะเร็ว
ฉันไม่ได้กินหรอกฉันไม่ได้อยากตอนจังเลยฉันจะกินนะเธอ เธอ
ใส่ ใส่
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ป้า คุณอาสู้สมัยใหญ่แท้
ใหญ่ค่ะใหญ่ทุกอย่างค่ะไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ไม่ใช่หญิงเป็ดนะคะ
หมวก
ไม่ไม่ใหญ่แค่ชุดนะคะ
เอา
อย่างอื่นก็ใหญ่ค่ะ
อะไรล่ะ อะไรล่ะเธอใหญ่อ่ะ
โอ้ยบักหอยอุ้ยออกอยู่เด้อ
โอ้ยเอ๋ยคือบ่ออกว่ะ เอ๋ยคือบ่ออกว่ะอะสนเลยดูดิมันเหี่ยแล้ว น่าค่ะแสบๆน้ำกันจ้ะพี่น้อง
อืม
ไปกินหอยแสบหญิงแพทย์เนี่ย
อืม
หญิงแพทย์ตัวกันนั่นตีเลยนะคะ
ยิงแพ้ไปงุ่มหอย
หอยหวาน
<laughs> มาคลุกคลุกคลุก
บางคนก็ว่าซิดซื่อๆก็ออกเลย
เออบางคนก็ว่าซื้อๆก็ออกว่ะ มันบ่ออกเลยพี่น้อง
มันไปใส่ละหอย
อืม อ๋อ
มันบ่ออกอีหลี
บ่ออกไหม บ่ออกจ้ะพี่น้อง มองอันอันจิ้มนี่ก็เล้าจากแถวดีละค่ะพี่น้องค่ะ
ลำบากลำบน
อื
มาจุ่มมาได้
ม กรุบกรุบดีเนาะแผ่นเนาะเอา
มันจะไม่จิ้มก็กินขาดแล้วเนาะ
ผู้ใด มาแล้วจ้ะมากินหอยกับเบียร์กับแผด มากินหอยแผดจ้ะพี่น้อง
หอยหวานเด้อเอาไปใส่เอาล่ะ
หอยหวาน
หอยหวานเด้อนะ
หอยแผดหวานหวานพี่น้อง
หอยหวานพี่น้อง หอยหวานค่ะ
อู้นะ ออกมาเนาะ
อืมตัวใหญ่ค่ะ
ออกมาเนาะนี่ โอ้โอ้โอ้ น้ำแตก อืม
เด็กหน่อยลูกเต้าร้านไพ่แล้วมาเล่นน้ำเนี่ยฮะ
<laughs>
อ๋ออีซ้ำเลยเด้อเดี๋ยวผู้ปกครองที่ใส่ผู้ปกครองนั่น
อืม
ลูกฉันนี่ละ
พี่น้องกะ
<laughs>
อืม
อืมอ่ะนะจ้าพี่น้องจ้าจักหน่อยเล่นน้ำมันหอนไรเนาะแพทเนาะ
จังน้อยกับสิโตนเนื้อล่ะเนี่ย
พาเล็กหน่อยตัวน้ำจ้ะพี่น้อง
อืม
อืม
ยิงจ่าคือน้ำลายอึกๆยิงจ่า
เป็นไดลูกเอาบ่น้องจ๋าก็มานำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
มาเบิด
เนาะหืม
เป็นหยังหอยเน่าบ่
หอยเน่า <laughs> หอยเน่า
พอให้เรา
แม่นอยู่บ่วะหืม
หอยยิงแพทหวานหอยยิงเบียร์เราฉันเงิน
โอ้ยพี่น้อง
เดี๋ยว
<laughs> เอาน้ำเอาน้ำให้น้ำแพทเดี๋ยวลูก
อันนี้อันนี้
ตอนนี้ไง
โอ้ส่งกินจนยิงแพทไอ
โอ้
หอยเน่าพี่น้องเอ้ยสมัยสวยเลยแต่ละ
ต่อ
มือดิโอ้
มันเป็นจิ้มยากๆเนาะอันแนวจิ้มเฮานี่แม่เอาทางใดล่ะ
เออ ดึกแม่มันถิ่มบ่แม่มันบ่ขาดแม่
เออ
ป้าดยิงแพทเป็นจะออกลายเถอะ
อืม
มันบ่ออกเลย
นะน้องจ๋าเอาสดไปโหลดสดไปน้ำโหลดแพ้เขา
โหแซ่บ
อืมกรุบกรุบอย่างพี่น้องนะ
บอกเขาเนี่ยคนเก็บหอยพี่น้องเอ้ย
มาม่าหนูเจอหอยอีกแล้ว
คนงุ่มให้เอ้า
อืมผู้ใดมาคลิปนี้ติดไอ้กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนเด้อพี่น้องจ๋าน้องแพทเนาะ
ธรรมชาติทุ่งนาเนาะ
อืมน่ะหอบของออกมา
ห่วย ห่วย
มันยิงเป็นตะยาน
ใจเย็น
บ่ไป
เลย
ใจเย็นใจเย็น
บ่ไปซูนให้กันหรอบ่ล่ะ
ใจเย็นใจเย็นคุณน่ะพี่น้องเบิ่งพี่น้องอุ้ย
เสียดายเนาะมันบ่ออกอัน
แมน
นั่นเนาะ
อืม
หวานมากเธอ
แบบสุดยอดเลยผักชีปลูกเองเลย
งามแฮง
อืมผักบูมพี่น้องอืมนะสุดยอดน้ำหอยอืมหวาน
แต่ว่า
ถ้ามันสดมันหวาน
อืมห่วยมันบ่อยาก
กินหอยไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออึ้งน่ะจังกินพี่นา
มันแพง มันแพ้ มันแพ้
พี่นาปกติถ้าหมูมานะอึ่งสิได้เอาอึ่งตอนหมูเด้
เออ เออ
พี่น้องจ๋าปีนี้ ไม่ไหวอีหลีอ้าว
กินหอยแทนมาเต้
กินหอยแทนเด้อกินหอยแทนเด้อพี่น้องจ๋า
อืม
ปาดกิโลละเท่าไหร่ก็แพบเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อย ท่านไหนท่านไหนร่วมทรงนะ
เออ แต่ว่าเขาออกข่าวแล้วนะ
ว่าอึ่งน้อย
อืมเมื่อวานน่ะออกข่าวว่าอึ่งน้อยกิโลละ ขนาดออกข่าวกิโลละหกร้อย อืม
อันห้างใดอันสองร้อยห้าสิบทักมาเลยเด้อ
โอ้ยโซ่หาที่มันจิตใจจะแขวมันเหรอน้องหญิง
<laughs>
น้องหอยด้วยตัวหญิงไปจะเรียบพวกแขว
อัน ว่าซื้อซะพี่น้องขนาดอันปีสองปีที่แล้วนั้นขอซื้อเขากิโลละสี่ร้อยเขาบอกว่าจังเลย <laughs> สมบักกระดอ
ห่วย
เหยียง
ไอ้กินรสชาติเป็นตัวประกอบให้เด้อเธอเลย สมวกกับบังมันบังบรรยากาศละล่ะ
บรรยากาศดีดี เออหมวกเธอน่ะมันบังบรรยากาศเบิดเลยเด้
เห็นให้เสียบรรยากาศอะ
พี่น้องคะสามคนผู้ใดสวย บอกมาเลยเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้องคะ
เอาก็ต้องฉันละเนาะ
ก็บ่ยอมแล้วเนาะ เธองามฉันก็จะไปนั่งฟ้าเพิ่นมา
หมวกหมวกแล้วกินขาดแล้วเด้
เออหมวกเล่ากับมากินขาแล้วค่ะ
มามื้อนี้มาเพื่อสิ่งนี้
อืม
มาเพื่อสิ่งนี้ค่ะหญิงเพชรน่ารักมาก
อืมอย่าผึ่งส่วนคุย
ให้คลิปอยู่ให้เฝ้า
ถ่ายคลิปอยู่
ค่ะโอเคค่ะ
เธออย่าผึ่งส่วนคุย
โอ้
โอ้
โอ้ย
ยเนาะ
เฮ็ดคลิปอยู่
จ้า
เธอก็ได้เนาะ
หาเอางัวเขาคอกขาไป
เออ
ฉันก็อยากสวยแล้วเธอเนาะฉันอยากแข่งกับพวกเธอเนาะว่าเป็นยังไง
เธออยากเสนอหน้าเด้
โอ้ยอย่าพึ่งส่วนคุย เฮ็ดคลิปอยู่ยังวะ
เลิศบ่คะ
ฉันกินอยู่นี่แหม ท่านผู้ชมเออ
จังน้อยจังมาใหม่ โอ้
เลิศบ่คะ
โอ้ย
ยหนอ
โอ้เธอโอเคฉันจะร่วมเฟรมนั่นนะเธอ
เนาะ
ก็ดีเนาะ
อืม
ในคลิปแล้วก่อนนะ
เฮ็ดคลิปอยู่ยังวะ
โอ้
โอ
แต่ว่า
้
ย
เจย
ย
แสงมันมาได้ไหมหญิง
เธอเธอสองคนก็จะมาเข้ากันคักแท้
หมวกมันบังฉันนะ
เธอ เออเธอได้เธอเกิดน้ำเนเต้ล่ะ
ไม่ หมวกบังฉันนี่แหม่
เออบรรยากาศดีดีดอก
ไว้ก็จะเป็นคือ ตัวอัน
มันบ่ได้กินข้าวบ่ มาห้อยก็ได้
เออ เอ้า
มันกินข้าวกินน้ำทุกคนทุกคนนี่เนาะ
คือบ่ออกวะ โอ้ยเธอก็ยังว่าเฮ็ด
โอ้ ย
อย่า
คลิปอยู่ โอ้ย
ส่งทำนะ
ก็ยังว่าเฮ็ดคลิปอยู่เฮ็ดคลิปอยู่แหม่